สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยสิ่งแรกที่ทักษิณอดีตนายกทำทันทีหลังเหยียบแผ่นดินไทยในรอบ 15 ปีจากกรณีนางสาวแพทองธาร ชินวัตรแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ IG Story ระบุนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและคุณพ่อจะเดินทางกลับประเทศไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัวโดยเดินทางมาลงเครื่องบินบริเวณอาคารจอดเครื่องบินส่วนบุคคลท่าอากาศยานดอนเมืองซึ่งจะมีครอบครัวมารอรับต่อมาเวลา 9 นาฬิกาเครื่องบินส่วนตัวที่นายทักษิณเดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ได้ลงจอดที่อาคารจอดเครื่องบินส่วนบุคคลท่าอากาศยานดอนเมืองแล้วท่ามกลางนักการเมืองและประชาชนที่มารอต้อนรับจำนวนมากทั้งนี้สิ่งแรกที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรทำทันทีหลังเหยียบแผ่นดินไทยในรอบ 15 ปีนั้นก็คือนายทักษิณได้กราบและทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ที่บริเวณสนามบินดอนเมืองก่อนจะทักทายประชาชนจำนวนมากที่มารอต้อนรับอย่างหนาแน่นขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ